สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ตอนนี้มีกระแสข่าวเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถึงเวลาจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่ กี่ตำแหน่ง แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อาจจะสำคัญกว่าเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย สำหรับสื่อมวลชนที่ได้ติดตามวิธีการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแต่ละกระทรวงในช่วง 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้เริ่มเห็นว่าการทำงานนั้น ไม่เหมือนในอดีตในแบบที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหลายกระทรวงนั้นได้สามารถควบคุมการบริหารงานในกระทรวงของตนเองเนี่ยโดยที่ไม่กระจาย การ กุมอำนาจเบ็ดเสร็จสำหรับ กรมแต่ละกรมในกระทรวงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ที่ตัวผู้ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเพราะว่าคุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนถ้าคุณย้อนกลับไปดูสมัยในอดีต จริงๆการเมืองแบบโควต้าแบบไทยๆเนี่ยนะฮะระบบรัฐสภาก็คือ ถ้าเกิด มุ้งการเมืองมุ้งไหนในพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งเป็นพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีโควต้าสสกลุ่ม แล้วได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะคุม กรมเป็นเซตหนึ่งไปเลยที่ได้รับการมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการ บางทีเนี่ยจะคุมกรมไหนมีการเจรจาก่อนที่จะตกลงกันด้วยซ้ำไปว่า มุ้งนั้นเนี่ยจะได้รัฐมนตรีช่วยของกระทรวงอะไร ในกรณีของที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยบางครั้งก็จะมีการเจรจาก่อนเข้าร่วมรัฐบาลเลยว่าถึงเวลาเนี่ย จะได้รัฐมนตรีช่วยในกระทรวงไหนกระทรวงใหญ่อาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยในกระทรวงเล็ก คราวนี้ถ้าดูการทำงานของผมยกตัวอย่างแล้วกันเอาแค่ยกตัวอย่างท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณวรวัฒน์เอื้อภิญญากุลเนี่ย การทำงานเนี่ยก็มีผลงานออกมานะในช่วงหลังนี้ก็ชัดเจนเริ่มมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าผลงานก็เริ่มออกมาให้คนได้เห็น เสร็จแล้วในขณะเดียวกันมันก็มีกระแสข่าวมาเรื่องของยกตัวอย่างที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยว่ามีการขัดแย้งระหว่างรัฐมนตรีช่วยกับรัฐมนตรีว่าการ ถ้าคุณไปดูในกรณีของอย่างพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติไทยในอดีตหัวหน้าใหญ่คุณบรรหารศิลปอาชา แล้วคุณดูการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะคุณธีระวงศ์สมุทรตั้งแต่สมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์มาจนถึง ทุกวันนี้เนี่ยคุณก็นั่งคิดถึง concept ว่าโอเคพรรคร่วมเนี่ยเขาเจรจาและเขาได้โควต้าไปเขาได้กระทรวงนู้นกระทรวงนี้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยบางทีคุณก็ลืมคิดไปว่า ในพรรคเพื่อไทยกันเองเนี่ย มันก็มีการเมืองเหมือนกันในพรรคเพื่อไทยกันเองเนี่ยก็มีกลุ่มสส ที่สนับสนุนให้บางคนนั้นไปเป็นรัฐมนตรีช่วย ใช่ไหมถึงเวลาพอการทำงานเนี่ยไม่ลงรอยกับรัฐมนตรีว่าการเนี่ยก็มีการ ไปเจรจา ขอความเห็นใจจากเมื่อกี้อาจจะเป็นพันตำรวจโททักษิณหรือบางทีแน่นอนก็คือต่อท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร โอเคก่อนอื่นต้องเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องปกติในการเมืองไทย แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สื่อข่าวหลายคนที่ทำงาน รายงานข่าวจากกระทรวงเนี่ยเขาเริ่มบอกผมว่า ใน concept ใหม่นี้เนี่ย concept ใหม่นี้ก็คือการบูรณาการอำนาจรวมศูนย์อำนาจไปที่รัฐมนตรีว่าการไปเลยคนเดียวเนี่ย รัฐมนตรีช่วยนั้นไม่ใหญ่เท่าที่เคยเป็นในอดีต คือในอดีตเนี่ยผมยกตัวอย่างรัฐมนตรีช่วยคลังในอดีตอย่างเช่นคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นก็จะมีอำนาจเต็มที่ในการดูแลองค์กรไหนรัฐมนตรีว่าการก็จะจัดให้ไปเลย ได้กรมไหนก็จัดให้ไปเลยตั้งแต่แรก แต่ concept ในปัจจุบันเข้าใจว่ามีการเปลี่ยนแปลงให้มีความเป็นมาตรฐานสากลมากขึ้น ก็คืออำนาจในการตัดสินใจอำนาจในการดูแลการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้มานะฮะครอบคลุมถึงทุกกรม รวมไปจุดศูนย์กลางอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการโดยที่รัฐมนตรีช่วยนั้นเป็นเพียงผู้ช่วย ของรัฐมนตรีว่าการเท่านั้น คราวนี้ผมเข้าใจว่าในรูปแบบการบูรณาการอำนาจแบบนี้เนี่ยจะมีรัฐมนตรีช่วยหลายๆกระทรวงที่ไม่พอใจ ในอำนาจที่มีมากขึ้นสำหรับรัฐมนตรีว่าการ แต่ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่านี่เป็นแนวทางที่ เป็นไปตามมาตรฐานสากลมากที่สุด ยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริการัฐมนตรีต่างประเทศก็คือฮิลลารี คลินตัน บรรดา assistant บรรดา deputy เนี่ย เขาก็ต้องทำตามที่คลินตันสั่งกำหนดทุกอย่าง คือพูดง่ายๆถ้าเป็นตามมาตรฐานสากลเนี่ยในกระทรวงเนี่ย ไม่มีการจัดสรรอำนาจแบ่งกันว่ารัฐมนตรีช่วยไปคุมกรมไหน อันนั้นเป็น concept แบบไทยในระบบการเมืองโควต้าในอดีต ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย ความที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเป็นพรรคใหญ่พอเนี่ยสามารถยุติการแบ่งสรรโควต้ากันในพรรคและแบ่งสรรโควต้ากันในกระทรวงเดียวกันแบบนั้นได้แล้วให้อำนาจอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการอย่างเบ็ดเสร็จ แน่นอนการที่จะทำอย่างนี้เนี่ยจะทำให้รัฐมนตรี ว่าการนั้น แทบจะไม่ต้อง ถูกบีบบังคับให้แบ่งงบให้รัฐมนตรีช่วยนั้นดูแลในบางกรม บางกองไม่มีการจัดสรรอำนาจแบบนั้น รวมอำนาจไปถึงจุดเดียวเป็นการบูรณาการอำนาจแทนที่จะ แบ่งงาน ล่วงหน้าให้กับรัฐมนตรีช่วย คงจะมีแรงกระเพื่อมทางการเมืองมาสำหรับรัฐมนตรีช่วยที่มีสสสนับสนุนหรือมวลชนสนับสนุนอยู่ แต่ในระยะยาวนี่เป็นมาตรฐานที่ถูกต้องในการสร้างการเมืองแบบที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล ไม่ใช่ถึงเวลาให้รัฐมนตรีช่วยมาต่อรองนะฮะกับหัวหน้าพรรคว่าทำไมถึงเวลาไม่มีอำนาจสู้กับรัฐมนตรีว่าการทั้งที่ตำแหน่งของรัฐมนตรีช่วยมีหน้าที่ในการทำตาม ผู้บังคับบัญชาคือรัฐมนตรีว่าการซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานโลกผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นปัญหาสำหรับนักการเมืองไทยที่ในที่สุดแล้วเนี่ยประเมินว่าตนเองนั้นก็ไม่ได้ใหญ่น้อยไปกว่าคนอื่น เป็นเพียงแค่ตำแหน่งที่ควรที่จะได้รับการจัดสรรอำนาจเท่าเทียมกันอะไรอย่างนี้นะฮะก็น่าลองคิดดูว่าตกลงแล้วการเมืองไทยจะผ่านยุค ที่รัฐมนตรีช่วยนั้น นะฮะมีโควต้ากรมของตนเองไปสู่ยุคที่รัฐมนตรีช่วยนั้นเป็นเพียงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการหรือเปล่า หรือเมื่อเวลาสักพักพอมีแรงกระเพื่อมทางการเมืองก็จะกลับไปเหมือนเดิม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะไม่รู้จะเป็นไปอย่างไหนแต่ว่าก็น่าสนใจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะทางการเมืองในภาพรวมในอนาคตแน่นอนสำหรับรัฐบาลอื่นๆด้วยในอนาคต ถึงเวลาของช่วง Daily Cover หนังสือพิมพ์ Financial Times มีบทความเกี่ยวกับการทำงานของธนาคารกลางยุโรปนะครับว่าตอนนี้ทางผู้ว่าการธนาคารกลางยุโรปนั้น เริ่มที่จะ มีแนวคิดว่าจะต้องออกมาตรการทางการเงินที่ช่วยให้มีสภาพคล่องมากขึ้นในระบบสถาบันการเงินต่างๆอาจจะต้องมีการทำ QE หรือ Quantitative Easing นะแบบที่ Fed นั้นทำนะเหมือนเป็นข้อเรียกร้องจากบรรดาผู้บริหารของภาคเอกชนต่างๆให้ ECB นั้นออก มาตรการ quantitative easing หรือการผ่อนคลายเชิงปริมาณ แบบที่ Fed นั้นทำ ปัญหาก็คือ ECB เนี่ยเขามีไว้เพื่อรักษาระดับ ของเงินเฟ้อ ไม่สูงจนเกินไป ในกลุ่มประเทศที่ใช้เงินยูโรอันนี้เป็นภารกิจหลักยิ่งกว่าภารกิจในการรักษาเสถียรภาพการเงิน ของเฟดอีกนะฮะเพราะว่าเฟดมีหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจในภาพรวม เพื่อให้อัตราจ้างงานนั้นไม่สูงเกินไปไม่อัตราการว่างงานไม่สูงเกินไป และ เศรษฐกิจนั้นเติบโตได้อย่างยั่งยืนแต่ ECB เนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เลยนะฮะไม่ได้อยู่ในภารกิจหลักเลยภารกิจหลักคือรักษาเสถียรภาพของสถาบันการเงินและ รักษาระดับของอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะเพราะฉะนั้นก็คงจะยากที่จะเห็น ECB นั้นทำ QE แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ที่เยอรมนีและฝรั่งเศสนั้นพยายามที่จะทำในการช่วยเหลือกรีซและอิตาลีเนี่ย มันก็น่าจะทดแทน QE ได้ในระดับหนึ่ง พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมาดูประเด็นเรื่องของการเมืองในสหรัฐอเมริกาครับ
Thousands of deaths. I think what we're seeing is that the
ในขณะที่รัฐบาลไทยนั้นเดินหน้าในการปรับค่าแรงขั้นต่ำให้มาอยู่ในระดับ 300 บาท ต่อวันนะฮะในปีนี้เดือนเมษายนเอาจริงนะครับใน กลุ่มจังหวัดกลุ่มแรกนะฮะคือเริ่มก่อนเข้าใจว่าประมาณ 7 จังหวัดเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในที่สุดระยะยาวก็คือค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทต่อวันนี่คือทั้งประเทศ ประเทศอื่นๆเข้าไปไกลกว่าเราเยอะนะฮะไม่ใช่300 บาทต่อวันแต่ว่า สงสัยถ้ามา บวกลบคูณหารดูอาจจะ300 บาทต่อชั่วโมงมั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตัวเลขออกมาแล้วผมดูต้องชื่นชมบรรดาสภาแล้วก็ ผู้ว่าการของรัฐ ดังต่อไปนี้นะฮะแอริโซนาโคโลราโดฟลอริดามอนทานาโอไฮโอโอเรกอนเวอร์มอนต์แล้วก็วอชิงตัน เพราะว่ารัฐ ทั้งหมด8มลรัฐนี้เนี่ยเขาปล่อยให้มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรัฐของตนเอง ทั้งที่ระดับค่าแรงขั้นต่ำในรัฐของตนเองนั้นสูงเกินกว่ากำหนด ตามมาตรฐานของรัฐบาลกลางหรือ federal government ของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะฮะ คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีกำหนดค่าแรงขั้นต่ำตามปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ที่7เหรียญ25 เซนต์ต่อชั่วโมง คราวนี้ในบางรัฐเนี่ยนะฮะเขาเพิ่มให้สูงเกินกว่า7เหรียญ25 เซนต์ต่อชั่วโมงไปเลยยกตัวอย่างรัฐวอชิงตันเนี่ยอยู่ที่9นะฮะเหรียญต่อชั่วโมง นะฮะคุณลองคูณดูแล้วกัน9คูณ8นะฮะต่อวันเนี่ย8ชั่วโมงใช่ไหมฮะทำงาน ถ้าไปดู รัฐต่างๆเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะจะทำให้ ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะอยู่ในระดับระหว่าง7เหรียญ64 เซนต์ถึง9เหรียญ4เซนต์ต่อชั่วโมง ในรัฐ8มลรัฐที่ผมได้พูดถึง นี่คือสปิริตทางการเมืองหรือในอีกมุมหนึ่งความพยายามในการออกนโยบายประชานิยมก็ได้แล้วแต่คุณสมมติคุณไม่ชอบ ค่าแรงขั้นต่ำแต่ก็เป็นความพยายามทางการเมืองที่จะเอาใจ ฐานแรงงานที่ทำงานในโรงงาน บางทีอาจจะเป็นเยาวชน คนที่ อายุถึงขั้นทำงานได้แล้วแล้วไปทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำบางทีต้องส่งตัวเองเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือความพยายามที่จะยกระดับของฐานแรงงาน ให้มีรายได้สูงขึ้นโดยที่ไม่ได้ทำตามคำสั่งบีบบังคับจากรัฐบาลกลางแต่ว่าทำกันเองในแต่ละมลรัฐ ผมก็ไม่เห็นมีกลุ่มคนออกมาต่อต้านเลยบอกว่าเฮ้ยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ ผู้ประกอบการรับไม่ได้ ทั้งที่ผมเข้าใจว่าในอเมริกามีผู้ประกอบการที่รับไม่ได้เยอะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีหนทางในการแสดงสิทธิ์แสดงเสียง เขาก็ส่งตัวแทนไปล็อบบี้ในสภาของมลรัฐต่างๆ ถึงเวลาล็อบบี้ไม่ได้ ผู้บริหารของรัฐเขาก็จัดการให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอยู่ดี สื่อที่นู่นก็ไม่ค่อยให้เวทีในการแสดงความคิดเห็นสำหรับอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ที่ไม่เห็นด้วยกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะเขาไม่ได้ให้พื้นที่พิเศษบนหน้าหนังสือพิมพ์สำหรับอุตสาหกรรมที่ไม่เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอันนี้อาจจะแตกต่างจาก สื่อในประเทศไทยเล็กน้อยนะฮะ บิลคลินตันเคยผ่านกฎหมาย ค่าแรงขั้นต่ำตอนนั้นก็มีเสียงคัดค้านเหมือนกันถึงเวลาเขาก็ดันออกมาสำเร็จ แล้วทุกวันนี้แต่ละมลรัฐก็ทำตาม แล้วก็ทำตามยิ่งกว่าที่รัฐบาลกลางกำหนดอีก นะไม่ได้เป็นประเด็นในมีการถกเถียงกันเลย มีกลุ่มที่ถกเถียงกันก็คือกลุ่มนักวิชาการ นะเพราะในเชิงแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ระบบตลาดเสรีนิยม ระบบทุนนิยมเนี่ย มันไม่ค่อยตรงกับการที่จะไปบังคับให้ค่าแรงอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการถกเถียงกันในแวดวงวิชาการเท่านั้น ไปที่ข่าวต่างประเทศในช่วง Global Voices ครับ การเลือกตั้งตัวแทนพรรค Republican ตอนนี้ก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูเกมในภาพรวมยังไม่เปลี่ยนไปนะครับ คนที่เป็นเต็งหนึ่งในการที่จะมาเป็นคนที่ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากบารักโอบามาก็คือมิตรอมนีย์นะฮะที่หล่อๆเนี่ยนะฮะภาพอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยอีกคนผมขาวๆนี่คือนูตกิงกริช นูตกิงกริชมาแรงอยู่ในช่วงหนึ่งนะฮะตามโพลต่างๆ นั้นมีโอกาสชนะมิตรอมนีย์ก็เป็นเต็งสอง แต่ว่ามิตรอมนีย์มาแรงเหลือเกินนะฮะชนะการเลือกตั้ง ที่รัฐไอโอวาแต่อย่าลืมว่ารัฐไอโอวาเป็นเพียงรัฐแรก แล้วใน 4 ปีที่แล้วเนี่ยแมคเคนก็ ไม่ได้ชนะไอโอวานะฮะคนที่ชนะไอโอวาคือไมค์ฮักกาบีแล้วถึงเวลาแมคเคนก็ มาเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่ามิตรรอมนีย์จะชนะ 100%เป็นเพียงมลรัฐแรกเท่านั้น แล้วก็ยังเหลือรัฐนิวแฮมป์เชียร์ด้วย แต่แน่นอนตอนนี้คู่แข่งทางการเมืองของรอมนีย์ก็ เริ่มมีมากขึ้น เป็นเต็งหนึ่งแบบ ที่มีทางเลือกอื่นเหมือนกัน อีกคนหนึ่งก็คือริกซันทอรัมนะครับริกซันทอรัมตอนนี้เนี่ยเคยเป็นสวของรัฐเพนซิลเวเนีย ได้คะแนนรองลงมาเป็นอันดับที่ 2 ในรัฐไอโอวา แพ้รอมนีย์ไปเพียงแค่ 8 คะแนนเสียงเท่านั้น คนที่ออกมาใช้สิทธิ์ในไอโอวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าคน แพ้กันที่แค่ 8 คนนะฮะ 8 คนไม่น่าเชื่อ รอนพอลนี่กระแสตกไปเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังเป็นขวัญใจสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบบทบาทของรัฐบาลที่เข้าไปก้าวก่ายกับ ทุกเรื่องนะเรื่องส่วนตัวทุกๆเรื่องของประชาชนชาวอเมริกัน แต่คนที่ผมเชียร์แล้วผมกล้าที่จะเชียร์แล้วผมก็เชื่อว่าอันนี้ถือว่าแฟร์ๆไม่เป็นไรเป็นการเมืองในต่างประเทศขอเลือกสักคนแล้วกันที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ นั่นก็คือจอห์นฮันส์แมนอดีตผู้ว่าการรัฐยูทาห์ คนนี้ของจริงฮะเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานมีการศึกษา พูดจาออกมาแล้วเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เข้าใจถึงประเทศอื่นๆทั่วโลกเคยเป็นทูตสหรัฐ ประจำ ประเทศจีน นะฮะมีความสัมพันธ์ที่ดี กับประเทศอื่นๆเขาเคยเป็นทูตในหลายประเทศแล้วก็เคยทำงานกับรัฐบาลของทั้งบุช ทั้งคลินตันทั้งโอบามานะฮะไม่ได้เลือกข้างไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือสามารถทำงานร่วมกับสสสว Republican และ Democrat ได้ และเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เอาเรื่องของอิหร่านเนี่ยนะฮะ มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการหาเสียงกับชาวอเมริกัน จอห์นฮันส์แมนเนี่ยเขาไม่ได้ออกมานั่งขู่ว่าจะทิ้งระเบิดในอิหร่านแบบที่ริกซอนทอรัมนั้นทำเขาไม่ได้ออกมานั่ง บอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นประธานาธิบดีอิหร่านจะต้องไม่มีอาวุธนิวเคลียร์เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้แบบที่มิตรรอมนี่นั้นทำ เขาไม่ได้ขู่ที่จะส่ง CIA เข้าไปในอิหร่านแบบที่นูตกิงกริชนั้นทำฮันส์แมนเป็นคนที่เข้าใจ ประชาคมโลก เข้าใจถึงบทบาทสหรัฐ ในการที่เป็นตำรวจโลกแบบที่ประชาคมโลกนั้นยอมรับไม่ใช่เป็นตำรวจโลกแบบที่บุชได้เคยทำไว้แล้วก็ยังเป็น legacy จนถึงปัจจุบันเป็นตำรวจโลกแบบที่ประชาคมโลกนั้นรับไม่ได้ ส่งทหารไปบุกประเทศนู้นประเทศนี้ จอห์นฮันส์แมนเข้าใจถึงบทบาทของสหรัฐอเมริกาในการเป็นผู้นำของโลกในแบบเป็นผู้นำแบบที่ดี แบบที่ประชาคมโลกนั้นยอมเป็นมิตรด้วยค้าขายด้วย แล้วก็ร่วมกันลงทุนด้วย น่าเสียดายว่าคนนี้เนี่ยคงจะไม่ชนะการเลือกตั้งที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ที่กำลังจะมีขึ้น แล้วก็คงจะเป็นมิตรรอมนี่จริงๆเพราะว่าคนคนนี้นั้นเหมาะสมเหลือเกินที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปเหมาะสมกว่าทั้งโอบามาและมิตรรอมนี่ นะแต่ว่าคงจะเป็นมิตรรอมนี่แหละ กับโอบามาคงจะไม่เป็นคนอื่นน่าเสียดายไม่เป็นฮันส์แมน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose วันนั้นผมนั่งดูการเมืองในเกาหลีเหนือแล้วก็ทำให้ผมนั่งคิดว่า ถ้าจะมีประเทศไหนในยุคไหนที่สามารถ สร้างความเป็นปึกแผ่นในสังคมได้ภายใต้การ จัดการอำนาจอย่างเด็ดขาดนะภายใต้ในการปกครองแบบเผด็จการจริงๆเนี่ยต้องย้อนกลับไปนึกถึงสมัย ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองในยุคของนาซียุคของฮิตเลอร์ คือผมจะไม่เปรียบเทียบในจำนวนของคนที่ต้องเสียชีวิตภายใต้ฮิตเลอร์แล้วก็จำนวนคนที่ต้องเสียชีวิตภายใต้ รัฐบาลเผด็จการในเกาหลีเหนือคิมจองอิลก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันแตกต่างกันในหลายมติ แต่ว่า ในหลาย ๆ เรื่อง ก็แย่ถือว่าแย่มาก ๆ ทั้งคู่ แต่ว่ามันมีคอนเซปต์ Gleichschaltung เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นภาษาเยอรมันนะฮะ เกี่ยวกับ coordination making the same หรือ bringing into line นะฮะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ is a term for the process by which the Nazi regime successfully established a system of totalitarian control and tight coordination over all aspects of society เดี๋ยวแชร์ไว้ดูนิดนึงฮะขออธิบายนิดนึงฮะ ในที่นี้คือว่าสมัยยุคนาซีที่ฮิตเลอร์ขึ้นมามีอำนาจเนี่ย เขาใช้วิธี coordinate การประสานงาน การจัดการ making the same ทำให้เหมือนกัน คือทำให้ความรู้สึกนึกคิดของสังคมนั้นเหมือนกัน แล้วทำให้คนที่คิดต่างนั้นถูกขจัดไปอยู่ในกรอบนอก bringing into line นะฮะ นี่เป็นคำอธิบายของวิธีการที่ ระบบการปกครองในยุคนาซีนั้นใช้ในการควบคุมอย่างทั่วถึงทุกมุมของสังคม วิธีการใช้ชีวิตของประชาชน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย เกาหลีเหนือเนี่ย ได้พูดตามตรงทำค่อนข้างสำเร็จ แตกต่างไปจากแบบที่นาซีหรือฮิตเลอร์เคยทำแต่ว่าทำได้สำเร็จในแบบที่โอเค ยอมให้มีประชาชนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก 6 ล้านคนได้ ไม่มีอาหารจะกิน ไม่มีชีวิตดีๆ ที่จะต้องใช้คือไม่มีอะไรให้อยากจะให้อยู่ไปวันๆเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วมีทหารกองทัพที่ใหญ่ประมาณ 1 ล้านคน ส่วนที่เหลือก็คือถูก bring into line ถูก brought into line หมด แล้วก็อยู่ภายใต้การครอบงำทางความคิดแบบที่ถูกหล่อหลอมไปเรื่อยๆ ให้เชิดชูคิมจองอันในที่สุดต่อเนื่องจากคิมจองอิล ไอ้ Gleichschaltung แบบที่เยอรมันเคยทำเนี่ย เกาหลีเหนือได้ทำในรูปแบบที่อ่อนกว่า และทำได้ สำเร็จทีเดียว ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ตั้งแต่การก่อตั้งประเทศโดยคิมอิลซังมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือที่มาของความที่เวลาคุณเปิดไปดูข่าวของรัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นว่าแต่ละคนนั้น คือเหมือนมีสติสัมปชัญญะเดียว หรือ single consciousness single political conscience จุดยืนทางการเมืองของคนทั้งประเทศเหมือนกันเลย อันนี้ฟังแล้วน่ากลัวมาก ไปดู Daily Pick ในวันนี้เบน บานันกี้กับอารอนกรีนสแปนนะครับ ที่ผมจะพูดถึงประเด็นนี้นิดนึงน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าว ชัดเจนว่า Republican เนี่ย ถ้าได้เป็น ประธานาธิบดีจะไม่เอาเบอร์นันกี้ให้อยู่ต่อ ที่แปลกที่สุดคือหลายคนไม่ทราบว่าผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าปลอดการเมือง ในเวลาของการทำงานเนี่ย แต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยนะฮะทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็น Republican ทั้งคู่ กรีนสแปนก็ Republican เต็มๆเลยมาตั้งนานแล้วนะครับเวลาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้จ่ายภาษีของกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ย ก็จะมาแนว Republican ตลอด เบอร์นันกี้ ก็เป็นสไตล์แบบ Republican แต่งตั้งมาโดยบุช ปัญหาคือว่า Republican นั้นเล่นพวกเดียวกันเอง พอถึงเวลาเข้าไปเป็นประธานาธิบดี เดี๋ยวไปขับไล่เบอร์นันกี้ออกแล้วต้องแต่งตั้งคนใหม่ โอบามาเนี่ยเขายังรักษามารยาทเขาเข้าไปถึงแล้วเขาไม่เปลี่ยนผู้ว่าเขาปล่อยให้เบอร์นันกี้อยู่ต่อ แต่ว่าเขาส่งสองคนของเขาเอง เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงิน ตกลงแล้วเฟดเนี่ยอิสระมากหรือน้อยกว่าแบงก์ชาติ เฟดอิสระน้อยกว่าแบงก์ชาติของไทยเยอะหลาย ๆ เท่า นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ